นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยที่ทะเลดูนะครับคลื่นก็แรงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามอเตอร์จะไปไหวไม่ไปไหวนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะไปทดลองเรือตัวนี้ที่ทะเลนะครับว่า มันจะใช้ ไปปล่อยเหยื่อกลางทะเลมันจะโต้คลื่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you. I know it, you know it, we make it.
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยที่ทะเลดูนะครับคลื่นก็แรงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามอเตอร์จะไปไหวไม่ไปไหวนะครับ มา มันจะไอ้นี่ปะวะ ไปรีโมท ลองดูดิ นั่นโอ้โหตั้งนาน โอ้ นี่นะครับเราก็ได้ปล่อยเรือไปไกลแล้วนะครับ ปล่อยสายไปเรื่อยๆ อันนี้มองก็จะมองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ไกลมากครับประมาณ500 เมตร สู้คลื่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกดลองกดเทเหยื่อดูนะครับ เทเหยื่อไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็ได้ปล่อยเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามีปลากินไหมเดี๋ยวต้องบังคับเรือกลับนะครับ เดี๋ยวดิ นี่ครับกำลังบังคับเรือกลับมานะครับ แต่ไม่ยอมกลับ แรงไม่พอ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ว่าเอาเข้าฝั่งหนึ่งจะเดินไปเก็บ
เออ กำลังพาได้เน้น
กลับมาได้ไง ก็โอเคอยู่นะไปปล่อยเหยื่อไกลอยู่ จะใช้เวลาโคตรนานเลย ครับก็เป็นไงบ้างครับจากที่ไปลองเทสที่ทะเลแล้ว ก็ การใช้การก็ได้นะครับก็วิ่งได้ออกไปได้ไกลอยู่นะครับไปเทเหยื่อได้กลางอยู่ก็ ไกลอยู่ประมาณ500 เมตรอยู่นะครับ ก็ไปถึงกลางทะเลก็เทออกได้ปกติ แต่ว่า ตัวมอเตอร์นะครับ มันจะช้ามากครับเวลาบังคับกลับมา มันจะช้ามากครับ นานครับกว่าจะถึงฝั่ง แต่ว่า วันที่ไปลอง แต่ว่าตอนที่ไปลองคลื่นแรงนะครับ คลื่นแรงก็ ขาออกไปก็สามารถออกไปได้อยู่นะครับแต่ขากลับก็คือ กลับช้ามากครับ ถ้าจะเอาง่ายๆก็คือปล่อยลอยตามคลื่นกลับมานะครับ แต่ก็ใช้ได้ผลครับดีกว่าเราไปเหวี่ยงเบ็ดเองนะครับไม่ถึงที่เรือไปอยู่แล้ว เราสามารถใช้ตัวนี้ไปได้ไกลอยู่นะครับ แต่อย่างเดียวคือ มอเตอร์มันจะ ช้าไปนิดนะครับ ส่วน ได้ปลาไหม วันนั้นไม่ได้ครับ ส่วนได้ปลาไหมไม่ได้ครับเพราะว่า ตอนที่ไปมัน เหมือนปลามันไม่กินนะครับเป็นช่วงที่ปลาไม่กิน ทั้งผมก็ตีทั้งเหยื่อปลอมทั้งเหยื่อสดก็ไม่กินเลยนะครับวันนั้นจังหวะไม่ดีตอนนั้นจังหวะไม่ดีจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับไปลองมาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวจะไปลองที่ แม่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะโอเคไหม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอบคุณครับ